หายนะเกิดแน่ ถ้าคุณไม่แก้เรื่องนี้ ถ้าคุณยังปล่อยให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น ไม่เพียงแต่คุณจะเสียเวลาหรือขาดทุนเท่านั้น คุณอาจเสียลูกค้าคนสำคัญไปด้วย และถ้าคุณดูจนจบ คุณจะพบทางออก เครื่องจักรเสียหลายคนบอกเป็นเรื่องธรรมดา เมื่อถึงเวลาเครื่องจักรมันเสื่อมสภาพ มันก็เสีย ใช่ค่ะถูกต้อง เราจะไม่เถียงว่าเมื่อถึงเวลาเครื่องจักรมันเสื่อมสภาพ มันก็เสีย แต่ถ้าเป็นอย่างนั้นทุกกรณี สายพานเส้นละแสน ที่คุณซื้อมาเมื่อวาน ทำไมถึงขาด ลูกปืนที่สั่งนำเข้าจากต่างประเทศ ที่เพิ่งเปลี่ยน ทำไมถึงแตก ทั้งที่อายุการใช้งานก็น่าจะอีกหลายปี จากประสบการณ์การทำงานเราพบว่ามี ห้า พฤติกรรมที่นำไปสู่เครื่องจักรขัดข้อง หนึ่ง ไม่ปฏิบัติตามเงื่อนไขพื้นฐาน คือการละเลยการบำรุงรักษาเครื่องจักรประจำวัน เช่น การขันแน่น การตรวจสอบ การหล่อลื่น และการทำความสะอาด สอง ไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานการใช้งาน คือการปฏิบัติงานที่ลัดขั้นตอนไปมา เหตุการณ์แบบนี้พบเป็นประจำกับพนักงานใหม่ที่ไม่ผ่านการอบรม จึงทำให้ไม่รู้ถึงผลกระทบ ถ้าไม่ปฏิบัติตามมาตรฐาน และพนักงานเก่าที่รู้เยอะจึงละเลยขั้นตอนไป สาม เมื่อเครื่องจักรเกิดขัดข้องแล้ว แก้ไขเฉพาะจุดนั้น โดยมุ่งเน้นที่การแก้ไขให้เป็นปกติอย่างรวดเร็ว เฉพาะจุดที่เกิดปัญหาเท่านั้น จนมองข้ามการป้องกันการเกิดปัญหาซ้ำ สี่ อุปกรณ์ถูกออกแบบมาไม่เหมาะสมกับสภาพใช้งานจริง คือเครื่องจักรที่ออกแบบหรือซื้อมาแล้วไม่สามารถใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ณ หน้างานจริง ซึ่งลักษณะแบบนี้เกิดได้บ่อยกับการซื้อเครื่องจักรสำเร็จรูปแล้วมาติดตั้ง ซึ่งมักจะมีปัญหาการเชื่อมโยงกับสายการผลิตที่เกี่ยวข้อง ห้า ไม่มีทักษะในการใช้งานและการบำรุงรักษาเครื่องจักร พนักงานผู้ปฏิบัติงานหรือช่างซ่อมบำรุง ไม่มีทักษะที่จะดูแลรักษาเครื่องจักรที่เพียงพอกับเทคโนโลยีที่พัฒนาขึ้น หรือไม่มีการปรับปรุงเทคโนโลยีการบำรุงรักษาสมัยใหม่ ถ้าคุณยังปล่อยให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น ไม่เพียงแต่คุณจะเสียเวลาหรือขาดทุนเท่านั้น คุณอาจเสียลูกค้าคนสำคัญไปด้วย สำหรับแนวทางแก้ไขที่จุ๋มจะบอกในวันนี้มีอยู่ เจ็ด ขั้นตอนคือ หนึ่ง สำรวจจุดบกพร่องและฟื้นฟูอุปกรณ์ให้กลับคืนสู่ Basic Condition สอง บำรุงรักษาเครื่องจักรอุปกรณ์ให้อยู่ในขั้นพื้นฐานเสมอ สาม ปฏิบัติตามขั้นตอนตามมาตรฐานกำหนด สี่ พัฒนาศักยภาพการบำรุงรักษาให้กับพนักงานและช่างซ่อมบำรุง ห้า แก้ไขโดยเร็วหากเกิดปัญหา หก แก้ไขจุดอ่อนในการออกแบบ เจ็ด ศึกษารายละเอียดอย่างไม่หยุดยั้งเพื่อการปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง สำหรับท่านใดที่สนใจทำ ที พี เอ็ม ตามแนวทางที่ถูกต้องของ เจ ไอ พี เอ็ม ผู้ริเริ่มคิดหลักการ ที พี เอ็ม Total Productive Maintenance หรือที่จุ๋มเรียกว่าศาสตร์การลดต้นทุนและกลยุทธ์การบริหารงานสำหรับผู้บริหาร เพื่อแสวงหาผลกำไรให้กับองค์กร ทัก inbox เพจหาดิฉัน รัตนาพร ทองดอนใหม่ หรือที่รู้จักกันในนามแม่มดช่วยลดคอสได้เลยนะคะ